หน้าตาดีหน้าตาดี
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็มาโปรโมทเซิ ร์ฟครับ
User joined your channel.
อันนี้ห้องถ่ายคลิปใช่ไหมน่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ถ่ายสดๆเลยครับ
เออ
คุณมาปุ๊บถ่ายปั๊บทันทีครับ อ่าอันนี้ก็เซิร์ฟ อะไรนะอ้าวเซิร์ฟอะไรครับจำชื่อเซิร์ฟไม่ได้ครับลืมครับ
โอ้จำไม่ได้เหมือนกันครับ
mc Stand Day mc
อ๋อจะไม่ทันสักครั้งนะครับ
Sanbay
ครับครับครับ แล้วก็จะโปรโมทโปรโมทเซิร์ฟนี้นะครับ พร้อมกับใครก็ไม่รู้ มาใหม่ตะกี้ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
ปายครับชื่อปายครับ
ครับผม ผมชื่อนนท์นะ
ครับผมยินดีได้รู้จักครับ
ก็วันนี้ก็มาถ่ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ
แต่ผมไม่อยากรู้จัก
อ้าว โอ้โหเขาตัด เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวถึงฉากนั้นผมจะตัดคลิปคำพูดตะกี้ไปหน่อยครับ
โอ้ก็เอาซะหน่อย
โอ้ย เอ้ยระวังเอ้ย ลงมาทำไมวะครู อ้าว
ตัดคลิปเลยเหรอ
ไม่ตัดยังต่ออยู่ อันนี้เซิร์ฟ อันนี้ก็เดี๋ยวจะโปรโมทไว้ใต้ YouTube นะครับผม เหมือนอย่างเช่นเคย
โอเค
เซิร์ฟนี้ก็มีอะไรหลายอย่างครับ
เอ่อ
แอดมินใจดีครับให้
ถ่ายอยู่ปะ
ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ครับ แต่ผมเมื่อกี้ผมพูดคนเดียวครับ
คนอะไร
YouTube
คนเดียว
YouTube เอ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมปิด ผมไม่ใช่พูดอย่างนั้น ผมเอาไมค์ตัวเองอ่ะ พูดกับผู้ชมครับผม ไม่ใช่งาน ไม่ใช่ปัญญาอ่อนอย่างนั้นครับ คนละคนละอย่างครับ
อ๋อครับผมต่อเลยครับ
อ๋อ แอดมินก็ งั้นงั้นแปลกๆครับ งงง
งั้นงั้นอะไรแอดมินอยู่นี่คนหนึ่งเลย
เออ อ้าวเหรอ
<laughs>
เนยเป็นแอดมินเหรอ น้องไม่รู้เลยเนี่ย
<laughs>
อยากรู้ไหมล่ะ
ไม่อยากรู้ครับ ไม่อยากรู้ครับ รู้แล้วเดี๋ยวจะมีเฮเฮเฮครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็มีหลายอย่างนะเดี๋ยวจะโปรโมท เอ้ย โปรโมทไว้ใต้ YouTube นะครับ เดี๋ยวอันนี้
เราจะ
อย่าเดี๋ยวผมก็จะชวนเพื่อนมาได้อีกสักสองสามคนนะ
อะไรดี โอเคครับ
ถ่ายคลิปไว้ดิ
User joined your channel.
และตอนนี้คุณตั้น คุณไอ้บูม คุณบุ๊ก และก็หลายๆคนที่เคยถ่ายกับผมไม่ออนนะครับ ไม่ออนสักคน
รวมคุณเจเจได้ไหมครับ
ครับ
รวมคุณดีเจวุฒิได้ไหมครับ
อ่า อ่ามันก็รวมได้หมดครับ
<laughs> มันเข้ามาจากไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวชื่อแต่ละคนในเกมเดี๋ยวผมจะโปรโมทไว้ใต้ YouTube หมดนะ ไม่ว่าเป็นชื่อใครทุกคนนะครับ คนที่คุยอยู่
คุณเจเจนะครับ
อ่า เจเจ เจเจอู้
แล้วอยู่ไหนกันครับ
นี่คือแอดมินนะครับผม
ครับ แอดมินเสียงงั้นๆนะครับ
ผมไม่ใช่แอดมินนะ
อ้าวไหนว่าชื่ออะไรวะเกม
เสียงหล่อผมผมผมรับไม่ได้ เสียงหล่อผมผมรับไม่ได้อะ รับไม่ได้ เดี๋ยวไปเพิ่มเสียงซาวใน YouTube ดีกว่า หล่อเยอะเลย
เจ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 
User joined your channel.
มาอีกคนหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ลองเข้าอย่างเงี้ย มันจะเถือกมันได้
อ่ะฮัม
ยังไงอ่ะ
คนนะ เฮ้ยใครขับรถอะ
อย่างเงี้ย
โอเค
ได้เปล่า
กำลังคลิกเข้า
User joined your channel.
เออเออแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มา
ได้เปล่าพี่ป๊อป
อ่า
เข้าไม่ได้แป๊บนึงนะ
ออกมา ครับ
ถ่าย
User left your
ก่อนมันแหลก
ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
channel.
เออ เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ไง ควักเงินซื้อเกมใน Steam เกมเซนโลกะว่าจะมาหาถ่ายให้ทุกคน ดูนะ ใครมีเกมเซนโลบ้างเนี่ย ผมจะซื้ออยู่เนี่ย
เทปนี้ห้ามเกียร์นะครับ โดนยิงไอพีผมไม่รู้นะครับ
โอ้ไม่ไม่เกณฑ์นะครับ ไม่เกณฑ์นะครับ
ดูดีดูดี
หล่อนิดหน่อยไม่ได้
ดูดีเจแบงค์เขา
อะไรนะ
อ่าทุกคนครับ
จะโหดไปไหน
ทุกคนครับ มายืมารวมกันหน่อยได้ไหมครับ ถ่ายรูปกันหน่อยครับ
ไหนไหนอยู่ไหนวะ
ใครเล่นอะไรวะ
ผมอยู่นี่ไง ยืนเท่อยู่เนี่ยกระโดดเด้ง
ใครเล่นแล้ววะเสียงดังวะ
ดึงดึงอยู่เนี่ย นี่นะครับ
เก๊ก่อนเก๊ก่อน
ชื่อว่าอะไรนะชื่อว่าอะไร
จุดสามจุดห้าแล้ว
เฮ้ยพี่มันมีคนมาซื้อของให้ผมด้วย
อ่า
ซื้ออีกซื้ออีกซื้อเยอะๆเลย
เนี่ยก็อยู่กลุ่มเนี่ยแหละอ้าวผมอยู่ใครคนนึงอ่ะอ้าว
เฮ้ย ใครทำแล้วเสียงดังอ่ะ
เร็วๆอ้าวครบยังครับ ครบยังสามคนยัง ครบยัง หนึ่ง
ขอบคุณครับ
สองสามแชะ แหลก มาถ่ายเสร็จเรียบร้อยครับ
แชะมีแชะแล้ว
ถ่ายอะไรกันล่ะครับ
โอ้ยโอ้ยตายตายใครโปรยยาพิษโอ้ยโอ้ยตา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 ยเนี่ยตายเนี่ยตายเนี่ย
ไอปลายาวอะ
ตายเนี่ยตายเนี่ยตายเนี่ย ตายตายตายเหลือเหลือหนึ่งหัวใจแล้วตายตาย
User joined your was moved out of your channel.
เออ เซิร์ฟนี้ก็มีของแจกอย่างนี้ครับลืมดูให้ผู้ชมดูของแจกเลย
User left your channel.
แอดมินมันเกรียนไงครับ
ตายตายตาย
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดหน่อย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยฮีโร่บาย
ไหน เออเพิ่มโดนผมบ้างไหมนั่นอะ ไอมินเพิ่มผมเถอะ เพิ่มคนอื่นเอ้ยไม่ไม่เพิ่มผลเลยอะเลือดเลือดเลือดจะหมดแล้ว
พี่เข้าไม่ได้แบงค์ แล้วมึงถ่ายคลิปอะไรกันเนี่ยเข้าด้วยดิ
มาถ่ายกันตั้งนานแล้วครับ
เหรอคะ
โอ้ใครฟ้าผ่าครับ
แอดมินอย่าเกรียนดิ
อืม ไอมินเขาหลอมเถอะ ไอมินโปรยยาเยอะไปไหมครับ สี่ห้ายาเลยนะเนี่ย
พอแล้วครับ
พอเตอร์พอเตอร์ พอเตอร์พอเตอร์พอแอด
มันแหลกครับแอดมิน
แอดจ๋าแอดพอเถอะเลือดผมเต็มตั้งนานแล้วไปสร้างบ้านดีกว่าผมใครใครก็ได้มาช่วยสร้างบ้านหน่อยเนี่ย
ไปโปรโมทบ้านผมให้หน่อย
ไหนอะ
ตามมาดิ
ไหนอะ
อ่ะอันอันอันนี้เลิกครั้งเนี่ย
ยังผมผมถ่ายนานดู
มาบ้านเจเจดิ นี่ไง
เจเจ
โอ้สำรวย
ประตูขนแกะ เร็วๆ เดี๋ยวนี้คุณขนแกะ
ผม อ้าวแล้วจะพาไปบ้านใครเนี่ยผมอยากรู้ครับ
บ้านผมเจเจ มานี่มานี่
ไปสิครับ คุณเจเจครับคุณเจเจไลบ็อกเซอร์
ไอเวน เพิ่งเลิกจากโรงเรียนครับ
แรก ผมก็เพิ่งเลิกจากโรงเรียนเมื่อกี้เฮ้ย
อ๋อคุณเจเจ
มาถึงตกบันได
นี่
นี่บ้าน
สิบชั้นครับ
บ้านคุณใช่ไหมเนี่ย
ไอแฮมช่วยผมทีครับไอแฮมไอแฮม
นี่คุณมาดูบ้านผม
เดี๋ยวขอครับ
ไอแฮมครับมองผมทีครับ
ด้านบนด้วยครับด้านล่างด้วย
ไอแฮมมาช่วยผมก่อนครับผมตกเหวสิบชั้นครับมาดูได้ครับเออ นี่บ้านสวยครับ
นี่บ้านผม
อันนี้ก็บ้านของแอดมินชิมิสวัสดีค่ะ
ไหนอ่ะ โอ้ยผมเป็นสตาฟนะไม่ใช่แอดมินนะ
เอาละครับ อันนี้บ้านใครนี่ กดเวลไง
บ้านผมบ้านผมแอดมินวูดแอดมินวูด
มันแอบ
โอเคโอ้โห
เกรียนหรือเปล่า
กากกาก กากครับ บ้านกากครับ
อ้าว
ดีเจวูดไปทำของให้ผมที่บ้านหน่อย
ผมว่าผมว่าหลังไมค์ต้องมี action กันแน่เลยครับ
บ้านผมแต่งสวยไปล่ะ
สวยครับพบ
ไม่สวยครับเน่าครับ
เดี๋ยวผม
เจเจมาดูห้องน้ำ
ไอ้ว่าอินเดียผม ใส่ห้องน้ำเอาไว้ทำอะไรถูตูด <laughs> ถูตูดกดดู
อันนี้ก็บ้าน
เอา
กด
ของ
อะไรไว้ในล่าง
กดเปิดกดเปิดสวิตช์กดเปิดฮะ
คุณใช่แอดมินใหญ่ปะเนี่ยใช่บ้านแอดมินใหญ่ป่ะผมจะได้เรียกชื่อถูก ก็ใครเห็นว่าผมยังไม่ค่อยรู้จักพวกเขานะคะเพิ่งมาที่สามนี้ได้มาสักกี่นาทีวะ ไม่ถึงห้านาทีมั้ง
คุณเล่นตัวสีอะไรครับ
เล่นตัวที่เหมือนสก โอ้ก็เดินอยู่นะครับ
ตัวสีเขียวใช่ไหม
อ่ะฮะ
แหมคนชอบใจอ่ะดิ
นี่ครับผมตรงนี้ครับ
เออ อ่ะด้วย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่สีเขียวครับ
ตัวผมเป็นไฟ
เฮ้ย
ผมคนนี้ครับผมคนนี้ครับปากขาวๆนี่ครับ
ปุ่มพังเลย
อ่า น้ำท่วมโลก
อันนี้ไว้ทำอะไรน่ะเฮ้ยหูตูดหูตูดหูตูดเฮ้ยหัวโคส้วม
เฮ้ย
<laughs> เอาน้ำใส่ให้หน่อยดิ
อ่าสบายเว้ยเว้ย
เอาน้ำใส่เองดีกว่า
อ้าวอ้าว
อ้าวคันโยกมันมาหาผมได้ไงอ่ะ
อ้ายขี้แตก
เอาไปครับ
คุณครับทำไมบ้านคุณนี่สร้างสรรค์จังเลยครับ
อืมสั่นเกินครับ
อ๋อผมมันมีสไตล์
อ่าดูดิผมนั่งขี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครขี้
แน่ปุ่มพังอีกแล้ว
เฮ้ยอย่าได้เกะอย่าได้เกะอย่าได้เกะ โอ้ย
จะดีกล้ามแห้ง
เอ้ยบอกแล้วนะ
มามามาทำกับข้าวมันครับ
เดี๋ยวผมไปสร้างบ้าน
มาช่วยสร้างบ้านกันดีกว่า
มาผมไปสร้างบ้านตัวเองดีกว่าไม่ชอบอยู่บ้านไหน
ไป
มันกินได้ได้อะ
สร้างบ้านใกล้ๆแอดมินอ่ะดีสุดกันเกรียนได้ดีครับ
เดี๋ยวผมต้อง ปลาหมึกอยู่ รอรอ
แต่เดี๋ยวแอดมินเขาจะเกรียนเองครับ
ไปนะ
แอดมินอยาก
เราจะย่างแอค เราจะย่างแอดมินครับ
เดี๋ยวผมขอวาง protect นะแอดมินวาง protect ได้ไหมตรงเนี้ยแอดมิน
แป๊บนึงผมขอไปดูก่อน
จึ๊ก
โอ้คุณคุณจะวางทำไม
จะวางได้ไหมล่ะ
มาย่างไข่กินดีกว่า
คุณลองวางดู
วางไม่ได้
ดีเจวอต
แล้วผมวางตรงไหนได้เนี่ยแอด
อ่ะครับ
สร้างบ้านสร้างเต็นท์ตรงหน้าบ้านคุณนะเราจะสร้างเต็นท์กัน
อืม
คุณจะมาอยู่เต็นท์หน้าบ้านผมเหรอ
เออชั่วขาว
อ๋อจะมาเข้าค่ายลูกเสือกันใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าค่ายลูกเสือกัน
<laughs> บูเต็นท์บูเต็นท์บูเต็นท์จึก
กางเต็นท์กางเต็นท์เข้าค่ายลูกเสือ
อ่ะครับคุณ โปรโมทเซิร์ฟ
โปรโมทเซิร์ฟอยู่นะครับ
Welcome to fucking
โบย
Dragon Ball ปัดโลดา
เป็ดพะโลโอ